สบายดีทุกคนมือนี้เจ๊๋่หลามันตำเจี๋ยปากระเตาอยู่หลังบ้านอยู่เพื่อนขวาเลยนี่ปากระเตาที่ห้าเอาหัวเอาเอาหัวออกไหวเลยเนาะเหนือมันเอาเอาตำนะลงคขกนะเนี่าวะให้แม่อาบักหมอในเชืมีหัวพักบัวในตำสมใส่เติมตอนถ่ายก็จะมีหมก็เล่นน้อยนึงปิงนี่ตอนในตำตำาในเขาทีเลยนี่ ตำเกาทีแล้วปรุงเรียบร้อยแล้วนะลูกสสยตำซอยจับแน่ทีเอาบวงเอาบวงกวดๆวดขวดแมลงตำหอมเพสตเขากับปีหัวบัวหัวเทียมกับปีหัวพผักอีขูดน้อยหนึ่งนะตีตำลงมุนก่นแหละ บโได้เอาถ่ายผ่าต้นปีงเนาะมันสีเงาเอาฟูดโบเลถ่ายผ่าเอาต้นปีงยังเนี้ยยังเนี้ยโบเลถ่ายเอาแต่กระบอกให้ฟังปีงหมกเพ็ดสูตรเจ๊หลายเห็ดนี่มันปีงหมกเพ็ดปีงหัวโบวมกเพก็เอาหมกเพ็ดสดหมกเพ็ดสดซุกนะน่ะโบเลเอาหมกเพ็ดแห้งเนี่เขาเสียบเพ็ดเสียบกระเพาะลายก็ต้องก็กระเต่ากระปีงปิีงเลยก็ หักเอาหัวเด็กเอาผื่นท้องมันออกเอาตโตมันปีกไฟอ่อนหันบนวบอวหัวเทียมตอนนี้ให้ลูกซายจับโคยายันโคเปลี่ยนใสาตุ๋นตายป่งนัวอะไรเกลือเป็งน,นัวตามาตลี่เห็นอองแล้วเบอร์ ทำย้วยกนขว้วตั้งบะนัน่งก็เผื่อไั่จังใดทีครับวาสุโปรไฮเพลตจะยังเบิ่งคือมันสิเพลตนะมะวัวหัวกระเทียมซีมันก็ได้พี่น้องเนอะซีมันก่อนแปบนะ๊บหนึ่งหน่อแลไรบ้าอืม เลยเพชรนะบริเวณน้ำตาลนะเหเพชรนิดนึงอืออือจะมันตวงแสบคักเอาตั้มต๊อลูกน้นก็มักบดเอานาอ่กับมากกล่มวันกี้ดามักตํต่อไปจะเอามักเล่นลูกเป็นว่ะนวอ่ะนวอพี่น้องนวอน่ว มันเครือเรีนนะตำรวจก็เลีเนกับปียกขึ้นกันนะพี่เน,นาะไปซ้ำหน่วยบอสไซรายมันสิเปียกพคุณโมมากเปียกสาแล้วมาแบบแหงหงสกดนวดนวดลงแล้วกเ,เ,เรียนเปี๊ยเอา จีระเอาว่ามันออกไหวนุ่มไห้แมวออกไห้แมวใหญ่แมวใหญ่จีละแมวตัวปุ๋ยอีกค่ะคอสหมอไ้เพื่อนกินไว้ยามปุ่นเขาเพื่อนกินกินเขาบา่ได้ว่าอาหารดอกแมวออกกันเรีกยปเพื่อนกินเขาเอาไปตักแส็บเอาไปนอกหิ่งหัวโัวหัวเทียม แน่และหาหัวเดยกัอมะเพ็ดสองปี๋สองใหม่ก็ขู่น้อยหนึง่งมะเรีนสามหน่วยมะเพชดนี่สองปี๋หนึ่งกต็ตกประมาณสร้าหาหน่วยนี่แหละเอาหา,าซ้ำซี้บเลยรืบนับเบิ่งสัง้เสรยพี่น้องมาทายกี้พี่พี่น้องเม่ง ตำเจปะก้าวตำเจปะเ้าพี่นอ้องฝากพี่ต่อหน,น้องเพื่อนสนีทเด้อคลิปแนวกันไปกั้สิบโมโมผักไปไหนเนาะโมเป็นไม่คลิปนะเด้อพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เจ๊หล่าเนเด้อพากินพาเที่ยวเจ๊หลา่าแซนวิชซอฟต์โป๊ะาวสบายดี